สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เรามาอยู่กับคุณตานะครับที่ว่าฝันแม่นเนาะ เดี๋ยวเราจะมาฟังความฝันของคุณตาด้วยกันนะครับช่วยเล่าความฝันให้ฟังด้วยครับคุณตา
ฝันว่า
งวดนี้ฝันว่ายังไงมั่งครับ
ฝันว่าไปหา กบเลย แล้วก็ไปเจอรู
อืม
แล้วก็ ส่องไปดูเห็นกบเลย
ครับ
สองตัว และมีปูตัวหนึ่ง
ครับ อืม
ทีนี้ก็เอาเสียมไปขุดไม่ใช่ขุดข้างบนนะขุดเสาะ
ครับ
ข้างล่าง แล้วก็ล้วงเข้าไป
อืม
ล้วงมันก็จับกบได้ออกมาสองตัวแล้วก็ปูตัวหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็แค่นั้นแหละ
ครับ แล้วคุณตาตีตัวเลขเป็นยังไงมั่งครับตีตัวไหน
ตี892
892นะท่านผู้ชม สำหรับคุณตาที่ท่านฝันนะท่านผู้ชมเนาะ มั่นใจใช่ไหมครับ
มั่นใจอยู่
มั่นใจ 100% เลยเนาะงวดนี้ ครับ ก็เก็บไปพิจารณานะท่านผู้ชมเนาะสำหรับความฝันของคุณตาเนาะเพราะท่านก็ฝันแม่นแล้วก็ถูกมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็เดินทางมาที่บ้านของคุณตานะท่านผู้ชมเนาะ
เลข
ที่เขาฝันนะท่านผู้ชม ที่ท่านฝันนะท่านผู้ชมเนาะ
มา ลงข่าวเลขนะ
แล้วก็นอนอยู่นี่แหละ
เลขตาแกผัน
นอน
ครับ
เลขตาแกผันได้
อยู่นี่ไม่ได้นอนบนบ้านเลยนะนอนอยู่กระท่อม
นอนอยู่กระท่อมตรงนี้เนาะ
892 เขาก็มา เอาไปลง ข่าว
เพราะคุณตาก็ฝันที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ
นี่แหละ
ท่านบอกว่าท่านนอนอยู่กระท่อมตรงนี้เนาะไม่ได้นอนอยู่บนบ้านนะท่านผู้ชมแล้วท่านก็ฝันเนาะท่านผู้ชม
นอนอยู่กระท่อมนี่แหละแกผันนอนอยู่กระท่อม
พอฝันเสร็จรู้สึกอย่างไรบ้างครับรู้สึก
รู้สึกอะไร รู้สึกมาก็ตื่นขึ้นมาก็มานั่งตีว่าอีกปูก็8กบสองตัวก็92892มันจะไปไหนแค่นั้นแหละ
892 นะท่านผู้ชมเนาะที่คุณตา
สั้นๆนะงวดนี้แหละ
ท่านฝันเนาะ892นะท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณาในงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2563นะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่คุณตาตีตัวเลขให้นะคุณตาเนาะ ลองพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตัวเลขก็892
892นะท่านผู้ชม
แค่นั้นแหละไม่เคยฝันยาวด้วย
ท่านฝันสั้นๆได้ใจความนะท่านผู้ชม892นะท่านผู้ชมเนาะก็ คุณตาท่านฝันเนาะว่าไปจับกบได้2ตัวเนาะ แล้วก็มีปูอีก1ตัวนะท่านผู้ชมก็
92
คุณตาเขาก็ตีเป็น892นะท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณาในงวดนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
มีใบเดียวนี่
เอาตาถือสิ
แกซื้อแล้วนะ
ไม่ให้ตาแกถือนะไม่ได้
อ๋อถือให้เขาดูสิ892
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูนะท่านผู้ชม892เป๊ะเลยนะท่านผู้ชมนะ มาสำหรับความฝันของคุณตาเนาะพ่อค้าลอตเตอรี่ก็มาพอดีนะท่านผู้ชม611892นะท่านผู้ชมเนาะ ตรงกับตัวที่ตาชอบใช่ไหม ตรงกันเลยนะท่านผู้ชม 892
รู้เห็นแต่ลอตเตอรี่มาเยอะแยะ
<laughs> ฝันปุ๊บลอตเตอรี่ก็มาพอดีนะท่านผู้ชม <laughs> เล่าความฝันจบเนาะ ตาซื้อใช่ไหม
ซื้อแล้วเนาะ เอามาก็เอาเลยแหละ <laughs> จะเหลือบ่ หาตัวนี้เอง
เข้าหาโอ้มาถึงบ้านเลยท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขตัวนี้นะผู้ชมคุณตาช่วยถือให้ดูหน่อย ตัวเลขตัวนี้นะผู้ชมเนาะที่คุณตาท่านฝันเนาะที่ตีตัวเลขออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม892นะครับก็เก็บไปพิจารณาเนาะไปซื้อลอตเตอรี่กันนะท่านผู้ชม892พอดิบพอดีมาเลยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขตัวนี้เนาะ จัดได้เลยเนาะคุณตาบอกคุณตายิ้มเลยได้ตัวเลขถูกใจแล้วนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนส่องเลขนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ